คุณมีเป้าหมายอะไรในชีวิต หรือมีจุดประสงค์อะไรในชีวิต หรือ อยากทำอะไรในชีวิต ไม่มีใครตอบคุณได้หรอกในความเป็นจริงแล้ว เพราะเรายังไม่ชัดเจนพอ นี่คือเหตุผลว่ากฎแรงดึงดูดยังใช้ไม่ได้ เช่นคุณเดินผมเดินไปอะเดินไปทำตามท้องถนนเนี่ยเจอคนในเซเว่นตี้ดีออกมาจากเซเว่นเลย พี่ครับพี่ครับ พี่มีเป้าหมายอะไรในชีวิตบ้างครับ เชื่อไหมเขาตอบไม่ได้ สิ่งที่เขาตอบได้เขาอาจจะบอกว่า ผมอยากรวยขึ้น ผมก็จะให้เงินเขาไปหนึ่งบาท อืมสิบบาทก็ได้อะนี่พี่รวยขึ้นละ เพราะพี่ได้มาสิบบาท มันมีมากขึ้นละ เพราะเขาไม่รู้เลย เขาไม่ได้กำหนด เขาไม่เคยกำหนดกฎเกณฑ์ชีวิตเขาเลย แต่เขารู้สึกว่าต้องตื่นขึ้นมาไปทำงานแล้วก็ กินให้อิ่ม นอนให้หลับ หรือชีวิตมันคือ เอ่อ เกิดมาชดใช้กรรม อะไรประมาณนี้เขาจะมีตรรกะต่างๆ เพราะอะไรผมบอกแล้วตอนแรกว่าสมองของเรา ตอนนี้สมองของเราเป็นเครื่องบันทึก เหตุการณ์ในอดีตทั้งหมดเลย พ่อแม่เลี้ยงมายังไง ครอบครัวเป็นยังไง เพื่อนเป็นยังไง เห็นที่ทำงานกินเหล้ากินเบียร์ก็กินนะ เวลาเครียดทำอะไรกินเหล้ากินเบียร์ เวลาเครียดทำอะไรไปเที่ยวดูหนังฟังเพลง อ่านั่นแหละ ถามว่าทำไมรู้ ผมเองก็เคยเป็น สิ่งที่จะทำให้คุณได้ แล้วเมื่อไหร่จะเปลี่ยนได้อะผมต้องทำยังไงครับ ถึงผมจะเปลี่ยนได้ ตัดสินใจทันที มันไม่ได้เกี่ยวนะว่าต้องไปถ้ำกระบอก วัดถ้ำกระบอกถึงจะเปลี่ยนได้ เข้าใจไหม ต้องไปปฏิบัติธรรมเจ็ดวันออกมาแล้วฉันจะเป็นคนใหม่ ตรงนี้เลยนั่งอยู่ในห้อง ดีดนิ้วแบบธานอส แล้วก็เปลี่ยน มันไม่เกี่ยวเลย เพราะว่าอำนาจมันอยู่ที่ตัวคุณ คุณต้องรอ รอให้หลวงพ่อวัดนั้น เอ่อ พระอาจารย์วัดนี้ หรือหมอดูคนนั้นบอกให้ว่าคุณต้องเปลี่ยนในวันที่ขึ้นสิบห้าค่ำแรมหกอย่างนั้น ไม่ จะเปลี่ยนก็เปลี่ยนเลย แค่นั้นเอง นี่คือเบสิกง่ายๆ แต่มันไม่ง่ายอย่างนั้น ผมเลย ผมเลยต้องมีวันนี้ไง เนี่ย อันนี้คุณลองไปทำดูสิ คุณลองไปถาม แต่ผมเชื่อว่าคุณยังไม่ต้องไปถามคนข้างนอกบ้านหรอก คุณแค่ถามตัวเอง คุณยัง อืม ต้องคิดเยอะละ อืม ใช่ใช่ ฉันเกิดมาเนี่ย สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ปีแล้วเนี่ย ฉันยังไม่รู้เลย ว่าจริงๆแล้ว ในทิศทางแต่ละรูปแบบ เช่นความสัมพันธ์ นะ การเงิน การงาน ที่มันชัดเจนแบบ เป็นตัวเลขจริงๆมันคืออะไร ผมเลยต้องมีแบบฝึกหัด อันนี้ไม่ใช่แบบฝึกหัดนะ อันนี้คือแค่ทดลองทำ คุณลองไปทดลองทำแล้วคุณจะรู้ว่าคุณแข็งแกร่งแค่ไหน ลองทำดูเลยครับ อันนี้คือสิ่งที่ทุกคนควรจะทำนะ อย่างนักเรียนที่เรียนกับผม สิบห้า วันจะรู้ใช่ไหม จะรู้ว่า เอ่อ ตัวคุณน่ะจะโดนบังคับอยู่แล้วว่าให้เขียนมาทันทีเลย เขียนในสมุด ไหนใครเรียนกับผมแล้วยังมีสมุดเหลืออยู่บ้าง ยัง ยังอยู่ไหม ยังอยู่ไหม เพราะว่าสมุดผมนี่ก็เต็มไปหลายเล่มแล้วนะ ไม่ใช่สมุดหายแล้วนะ ใครทำสมุดหายไปซื้อมาใหม่นะครับ อืม เพราะว่าจำไว้ว่า สาเหตุที่ผมต้องให้คุณอยู่ในเขียนในสมุดลงในสมุดตลอดเพราะอะไรรู้ไหม เพราะเผื่อวันหนึ่ง สมุดเล่มนั้นแหละ มันจะเป็นหลักฐานให้ลูกให้หลานคุณได้ ถ้าชีวิตคุณมันเปลี่ยนจริงๆอะ สมุดเล่มนั้นแหละจะเป็นหลักฐานอย่างดี ว่าคุณเริ่มจากจุดไหน เข้าใจไหม แต่บางคนซื้อคือซื้อคอร์สผมไปผมก็ไม่ได้ห่วงนะ ก็เอาไปไปเผยแพร่ได้เลยนะครับ กับลูกกับหลานกับครอบครัวทำให้มันดีขึ้น นะครับ ได้เลยทันทีนะ อ่า แต่ถ้าสมมุติคุณจะมีสมุดสักเล่มหนึ่งเป็นหลักฐานอะว่าคุณมาจากตรงไหนอย่างไรจุดไหน เริ่มจากงงงเริ่มจากชีวิตตกเนี่ยแหละ และคุณรู้ไหมว่าอ่ะ ใครเจอวิกฤตบ้าง ในชีวิตใครเจอวิกฤตบ้างพิมพ์หนึ่งหน่อย ใครเจอวิกฤตเกือบตาย ล้มละลาย อุบัติเหตุนะ ความโศกเศร้าเสียใจ โดนหักหลัง ทุกข์ใจ โดน เอ่อ ติชินเนี่ย คือเขาเรียกวิกฤตของคุณอะ ฉุกเฉินอะ ใครเคยโดนบ้าง แล้วเดี๋ยวผมจะเฉลยว่า รู้ไหมว่าไอ้พวกนั้นเนี่ยเขาเรียกว่าอะไร ไม่ใช่บททดสอบเลยนะนักเรียนที่เรียนผม เขาไม่เรียกบททดสอบนะ ใครเจอวิกฤตบ้าง พิมพ์หนึ่ง พิมพ์หนึ่งมา เดี๋ยวผมจะบอกว่าวิกฤตจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าคนที่เรียนกับผม ผมจะบอกเป็นบททดสอบใช่ไหม แต่จริงๆแล้ววิกฤตมันคืออะไรรู้ไหม ทางด้าน ทางด้านจิตนะ ทางด้านสมองของคุณอะ วิกฤตมันคืออะไรรู้ไหม ไม่ใช่ว่าขั้นบันไดที่คุณต้องไปต่อ ไม่ใช่การแบบมุมานะอดทนนะ อ่ะ ใครเคยเจอวิกฤตบ้าง พิมพ์หนึ่งหน่อย วิกฤตเหตุฉุกเฉิน อุบัติเหตุใกล้ตายนะครับ รวมถึง เอ่อ เขาเรียกว่าโดนหักหลัง โดนโกง อะไรที่เป็น เป็นสิ่งที่เราไม่คาดคิดอะ จุดต่ำสุดอะ อ่า อย่างแรงสุดๆเลยอะ พี่ พี่หงเจอใช่ไหม อ่า แล้ว เจอกันแค่สองคนเหรอ ทำไมลูกเพจผมมีแต่คนดีๆจัง <laughs> อ่ะ เดี๋ยวผมจะบอกให้ว่าจริงๆแล้ววิกฤตมันคืออะไรนะครับ เหตุฉุกเฉิน เหตุใกล้ตาย นะครับ เหตุฉุกเฉิน เหตุใกล้ตาย เหตุชีวิตตกต่ำ เอ่อ หมดตัว ล้มลุกคลุกคลาน อะไรก็ได้ที่เป็นเรื่องยากลำบากในชีวิตอะ ถ้าคุณเจอแล้ว คุณรู้ไหมว่ามันเกิดขึ้นเพราะอะไร ไม่ใช่ว่าเพราะเราคิดนะ ไม่ใช่เรื่องแบบนั้นนะ เพื่อให้คุณตื่นขึ้น จากสิ่งเดิม วิกฤตคือเพื่อให้คุณตื่นขึ้น อย่างพี่หง นะ ก่อนมาเจอผมเป็นไง ที่บอกว่าอยู่ที่โรงพยาบาลใช่ไหม เกือบตายใช่ไหม มันจะทำให้เรารู้สึกตื่นขึ้น เขาให้เราเจอเพื่อให้เราตื่น เฮ้ย ตื่นสักทีดิ ตื่นสักที พอตื่นปุ๊บเป็นคนใหม่ทันทีเลย ใหม่เลย แค่นั้น แต่ถ้าเราไม่เจอวิกฤตเราก็ยังล่องลอย ไม่มีสติสัมปชัญญะ และเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะบอกว่าสติสัมปชัญญะทำไมทำไมผมถึงกล้าฟันธงว่าไม่มีสติสัมปชัญญะ พรุ่งนี้จะเป็นเรื่องของเอ่อวิทยาศาสตร์นะครับชีวะ ล้วนๆเลยนะพรุ่งนี้นะครับอ่าสวัสดีพี่นกด้วยนะครับเจอค่ะโดนโกงเงินนั่นแหละครับ คุณรู้ไหมว่าเขาทำให้เราตื่น วิกฤตที่มาหาเราโดยเฉพาะใครที่ใกล้ตาย แล้วคุณรู้ไหมว่าคนที่ใกล้ตายทุกคน จะ ได้รับอะไรบางอย่างที่ทำให้ตัวเองตื่นขึ้น จากจักรวาล ลองไปดูประวัติของแต่ละคนดิที่เป็นอัจฉริยะหรือที่เขาประสบความสำเร็จจริงเขาจะเจอเหตุการณ์ใกล้ตายแม้กระทั่งนิโคลัสเทสลาที่ผมเอามาเนี่ยที่ตอนนั้นผมทำ ซีรีส์ของนิโคลัสเทสลาให้ทุกคนได้ดูใช่ไหมที่เขาเป็นนักประดิษฐ์ใช่ไหม จำได้ไหมว่ามีอยู่ช่วงที่เขาเกือบตาย เพราะว่าเป็นโรคอหิวาตกโรคตากะโรคไอ้นี่ก็ตกกะโรคจริงๆเลยทุย อหิวาตกโรค และพ่อของเขาอ่ะ เขาบอกพ่อเขาว่าเขากำลังจะตายแต่ถ้าพ่ออนุญาตให้ผมเรียนต่อวิศวกรรม เขาอาจจะมีชีวิตรอด พอจะตายอยู่แล้วนะหมอวินิจฉัยแล้วว่าไม่รอด นะครับ สุดท้ายเขารอดและหลังจากนั้นคือชีวิตพุ่งเลยนะครับ อะไรที่เป็นเรื่องเหตุการณ์ต่างๆแต่ถ้าเราเจอแล้วเราไม่ไม่ตื่นเราเจอเหตุการณ์แล้วเราไม่ตื่นแล้วเรายอมมัน ชีวิตมันแย่ โรคมันโหดร้ายไอ้นั่นมันเร็ว ไอ้ไอ้ที่เราเจอเนี่ยเพราะว่าไอ้คนนั้นทำกับเราแบบนี้เราเป็นผู้ถูกกระทำถ้าคิดแบบนี้เมื่อไหร่ แสดงว่าคุณยังไม่ตื่นคุณยอมรับที่จะหลับต่อไป ทุกวันนี้เราหลับไหลอยู่นะครับผมบอกเสมอทุกวันนี้เราหลับไหลอยู่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เราหลับไหลอยู่เราตื่นแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะพูดในเรื่องของดอกเตอร์โจดิสเพนซ่านะด้วยนะครับเกี่ยวกับสมองแล้วก็สติสัมปชัญญะจริงๆนะ เอ่อ ที่ผมบอกว่าสมองคุณตอนนี้ถ้าผมไม่คิดสิ่งใหม่ ไหนคุณลองคิดไอเดียอะไรออกมาดิ รู้ไหมคุณจะทำยังไง คุณจะพยายาม เอาสิ่งที่มันมีอยู่ในสมองคุณอะ เอาออกมายำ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 กันอะเป็นสิ่งใหม่ ก็คือใช้อะไรอดีตไงสมองเป็นเครื่องบันทึกอดีต ใช่ไหม เท่ากับเราใช้อดีต แต่เมื่อไหร่ที่เราเจอเหตุการณ์อะไรบางอย่าง คุณไม่มีอดีตอีกแล้ว คุณไม่สามารถที่จะใช้อดีตแก้ปัญหาฉุกเฉินได้แล้วเพราะมันไม่ work ถึงเวลาที่คุณต้องเปลี่ยน และนั่นแหละครับ เราเลยต้องมาฝึกกัน ว่า อดีตเนี่ยจริงๆมันแค่ผ่านไปแล้วมันไม่มีอีกแล้วนะครับมันไม่ต้องไม่จำเป็นต้องเก็บซึ่งสมองเรามันเก็บไว้เยอะมากเราต้องล้างมันออกนะครับคราวนี้แบบฝึกหัดของผม นะตอนแรกบอกว่าให้เขียนใช่ไหมคุณลองไปเขียนดูสิคุณเขียนไม่ค่อยออกหรอกเพราะหนึ่งคุณยังไม่มั่นใจสองคุณยังไม่รู้วิธีเขียน นะครับแต่ถ้านักเรียนที่เรียนกับผมสิบห้าวันเป็นไงจะเริ่มรู้ละใครลืมลองไปย้อนดูคลิปได้นะครับนักเรียนที่เรียนนะ